E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ คุณผู้ฟังคะตอนนี้เวลา สี่โมงเย็นกับอีก สิบเก้า นาทีนะคะซิกแซกก่อนหน้านั้นหมดพระจันทร์แล้วก็ Goodbye แล้วเราเริ่มต้นกันที่อันดับที่ สิบสามสำหรับเทคะแนนนะคะน้องโฟร์ต้องบอกเอาไว้นิดนึงมีคุณผู้ฟังส่งข้อความมาบอกว่า เอ๊ะไม่แน่ใจว่าแอปพลิเคชันวันนี้เป็นอะไรหรือเปล่าคะพี่ เพราะว่ามันกระตุกเปลี่ยนเครื่องแล้วก็ยังกระตุกอยู่ ในในระหว่างนี้เราทำการเช็คแบบคู่ขนานนะคะ เปิดเช็คไปด้วยกันพร้อมกับ เอ่อเปิด on air ของพวกเราในห้องสตูดิโอเลย แล้วเราก็เปิดผ่านแอปกันกับตะกั่วสองคนนะ ผลที่ได้ของทางเราอะค่ะ คุณผู้ฟังมันไม่ได้กระตุก ถูกไหม
ครับ
ของเราไม่ได้กระตุกแต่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 ว่าเราก็concern ในสิ่งนี้ แต่ก็ไม่แน่ใจเพราะบังเอิญว่ามันไม่ได้มีคนอื่น แบบบอกเจอเหตุการณ์แบบเดียวกันเป็นจำนวนหนึ่งก็เลยไม่แน่ใจว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของสัญญาณอินเทอร์เน็ตในวันนี้หรือเปล่า เพราะว่าฟ้าฝนมันอึมครึมด้วยปะเกี่ยวไหม
ก็อาจจะเป็นเฉพาะบางสถานที่นะ หมายถึงว่า
อ่า
สัญญาณมันอาจจะอืม
สัญญาณมันอาจจะมีขัดข้องหรือว่าไม่ไม่
ใช่
smooth นิดหน่อยนะคะ
อืม
ก็ยังไงรบกวนคุณผู้ฟังลองลองลองเข้าดูอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะคะ แล้วก็ขอโทษในความไม่สะดวกตรงนี้ด้วยนะคะเพราะบางทีบางครั้งพอมันใช้วิทยาการใช้คำว่าวิทยาการป่ะ
ใช่ อืม
เทคโนโลยีใหม่ๆไปเรื่อยๆอ่ะบางครั้งมันก็บอกไม่ได้หรอกนะว่ามันจะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เรามักจะชินและเราเชื่อมั่นกับคำคำโฆษณาเนอะ
อืม
ว่าพวกเนี้ยมันจะเสถียร
อืมสัญญาณแรงสุดๆอืม
มันจะไปได้ยาวๆมันจะไม่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย แต่บางทีมันก็มีปัญหาเกิดขึ้นได้ แล้วเราจะลืมไปว่าเหมือนคำว่าอุบัติเหตุบนท้องถนนน่ะ เราจะคิดว่าทุกอย่างการใช้ชีวิตมันปกติ
อืม ถ้าเราระวัง
มันก็น่าจะจบ แต่จริง
อืม
ๆ แล้วอุบัติเหตุอ่ะมันคือคำว่าอุบัติเหตุ มันไม่ได้แปลว่าเออมันจะไม่เกิดเพียงแต่แค่มันยังไม่เกิดกับเรา
อืม
เท่านั้นเองนะคะก็ขอบคุณคุณผู้ฟังว่าที่สะท้อนมาตอนนี้นะคะ
ใช่
ตอนนี้หลายคนตอบว่าไม่กระตุก ไม่กระตุก ไม่กระตุก
อืมอืม
ขอบคุณมากๆดูเป็นปกติดีนะคะ หรือถ้าไม่อย่างนั้นลองดูว่าถ้าดูเป็นแบบไม่มีภาพป่ะ ฟังแต่เสียง บางครั้งบางคนก็จะดีกว่าในจุดนั้น หรือบางคนไม่ได้อยากดูหน้าพี่หรอกนะ แต่ตอนที่ไม่เห็นหน้ามันกระตุก พอไปเห็นหน้าแล้วมันไม่กระตุก ก็ใช้วิธีเปิดแบบเห็นหน้านะคะ แล้วก็คว่ำหน้าลง ใช่ป่ะพี่กวง
<chuckles> คว่ำโทรศัพท์ลงเสีย
คว่ำโทรศัพท์ลงแล้วคุณก็จะไม่เห็นหน้าเราเท่านั้นเองและเสียงก็จะออกทุกอย่างตามปกติ
อืม อืม
บางคนก็บอกว่าวันนี้พี่ดูดีดแต่เช้าเอมเวลาวันไหนง่วงอะค่ะ
อืม
วันไหนง่วง
ต้องอัปเพาเวอร์ขึ้นมาหน่อย
ใช่ มันจะแบบปุ๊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 บ
อืม
แล้วมันบอกว่าเวลาจัดกับพี่อันดูเป็นคนแบบอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ย
อืม
ก็ต้องบอกว่าสังเกตอะค่ะ ถ้าวันไหนใครง่วงอะ
อืม
วันนั้นการควบคุมจะน้อย <laughs> จะพรั่งพรูกันเยอะ จะจะไม่มีการตัดขอบได้เท่าไหร่ ตัดได้ไม่เท่าไหร่ วันไหนปากแจ๋วอะแปลว่าวันนั้นง่วง วันไหนปากสบายๆอะ
อืม
เรียกว่าวันนั้นสติดี วันนั้นนอนเต็มใช่ป่ะพี่กวง
อืม
เพราะว่าเราจะคุมได้ อารมณ์บางครั้งมันมาจากการนอนไม่พอนะคะ หลายๆคนไม่ได้รู้ตัวว่าเฮ้ยทำไมวันนี้มันหงุดหงิดวะ ไม่ได้ว่าเป็นเรื่อง พี เอ็ม เอส
อืม
หรืออะไรเลยนะคะ สังเกตตัวเองถ้าบางครั้งคุณนอนไม่พอบ่อยๆ
อืม
มันจะส่งผลกับอารมณ์อย่างไม่น่าเชื่อ
จริง
แต่บางคนจะเก็ตนะ เพราะเคยมีว่าแบบ เออทำไมวันนี้มันดูฟังอะไรไม่ค่อยได้
อืม
แล้วพอย้อนกลับไปคิด โอ้
อืม
นอนไม่พอ นอนเป็นปัจจัยหนึ่ง หิวก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งเหมือนกันนะคะ ที่จะทำให้อารมณ์ของคุณมันอาจจะมีโอกาสแปรปรวน หรือสำหรับบางคน ไม่ใช่เรื่องหิวด้วยนะ ได้กินในสิ่งที่ไม่ได้อยากได้กินอ่ะ คืออยากกินของอร่อยเท่านี้ อร่อยสิบ ได้กินอร่อยเจ็ดโกรธ
ผิดความคาดหวัง
อืม
<chuckles>
ไม่ได้อย่างที่ได้โกรธขึ้นมาซะงั้น
อืม อืม
ก็เป็นไปได้ บางทีเรื่องกินดูเหมือนไม่ใหญ่ แต่ก็ใหญ่ และหลายๆครั้งนะคะ คุณผู้ฟัง ความเครียดมันอยู่ในตัวเราแบบไม่รู้ตัว เรารับความเครียดออกมาอย่างไม่รู้ตัวเหมือนกัน ต้องคอยๆเช็คให้ดีๆ บางทีนะ เราเช็คเองไม่ได้ อาศัยเพื่อนสะท้อน แต่บางทีเพื่อนก็บอกได้ไม่ละเอียดหรอกว่า
อืม
จะจุดจี้เราว่าตกลงเราเครียดอะไรอ่ะ
อืม
awareness เป็นสิ่งสำคัญ เพราะฉะนั้นก็ลองระมัดระวังตัวอารมณ์ของเราให้ดีๆก็แล้วกันนะคะ คุณผู้ฟังว่ายังไงอ่ะมันมันมีสะท้อนหมดอะนะพี่กงเนาะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นอ่ะใครที่จะมีความหงุดหงิดเกิดขึ้น หรืออารมณ์ไม่ดีเกิดขึ้นในช่วงบ่ายนี้อ่ะก็ฟังเพลงกันไป ไม่อยากเห็นหน้าอ้อมก็คว่ำเอา แต่ถ้าอยากเห็นหน้าก็หงายไว้นะ แต่ตัวอ้อมเองเซ็นเซอร์ตัวเองอยู่แล้ว คุณผู้ฟังไม่ต้องห่วงอ้อมใส่แมสไปแล้วครึ่ง แค่นี้ก็ไม่เห็นแล้วป่ะ
ครับ
เอาไม้ปิดไปอีกลูกตาหนึ่งสบายจะตาย
อืม
ขอบคุณสำหรับคุณผู้ฟังบอกว่ากำลังใช้วิธีเปิดกล้องคว่ำหน้าเหมือนกัน ด้วยความยินดีนะคะ บางคนบอกว่าลองใช้น้ำมนต์พรมโทรศัพท์บ้าบอ
อืม เดี๋ยวก็พังนะครับ
บ้าบอทีนี้มันจากทีแรกที่มันใช้ได้ปกติพังเพราะโดนน้ำ
อืม อืม
เออเราไม่ใช่ว่าพังเพราะว่าความเชื่อนะ พังเพราะโดนน้ำนะ
ครับ
แล้วถ้ามันติดเทียนกำลังเหลวๆด้วยนะโอ้กำลังดีเลย
อืม
ใช่ป่ะกำลังขลังกันเลยทีเดียว เอางี้ช่วยอะไรหน่อยได้ไหมพอพูดเรื่องกินอะ
อือฮึ
เย็นนี้มีใครเสนอเมนูอะไรไหมอะพี่กวงเย็นนี้มันกินอะไรดีคุณผู้ฟังเย็นนี้กินอะไรอะไหนลองบอกสิเย็นนี้คุณคิดว่าจะกินอะไร
นั่นสิ
เพราะทางเราว่าน่าจะต้องลอกเมนูใครแล้วล่ะ เพราะเมื่อตอนกลางวันกินก๋วยเตี๋ยวไก่ไป รู้สึกอยากกินข้าวอ่ะ เอ๊ะหรือไม่ควรกิน น้ำหนักขึ้น
อังคารคลุมโปง X
สนับสนุนโดย น้ำจิ้มสุกี้สูตรลดน้ำตาล ลดเกลือโซเดียม ตราพันท้ายนรสิงห์และอาหารแมวพรามี่สุพรีม ตัวแน่นขนสวย โซเดียมต่ำลดการแพ้
อย่าลืมนะคะ อังคารคลุมโปงค่ะคุณผู้ฟังเจอกันทุกวันอังคารแบบสดๆกันไปเลยสองทุ่มถึงสี่ทุ่มแขกรับเชิญของเราเปลี่ยนเวียนกันมาแต่ละคนเรื่องไม่ซ้ำกันนะคะ อังคารหน้าเจอกับพี่แจ็คเดอะโกสอังคารที่ผ่านมาขอบคุณ Retrospect มากๆเลยนะคะ และขอบคุณน้ำจิ้มสุกี้พันท้ายสูตรลดน้ำตาลลดเกลือโซเดียม อร่อยถูกใจใครๆก็ชอบ พันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้น อาหารแมวพรามี่สุพรีมตัวแน่นขนสวยโซเดียมต่ำลดอาการแพ้หาซื้อได้แล้วที่เพชรช็อปชั้นนำค่ะ
อังคารคลุมโปง X